คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสีห์ ล่วงการผ่านไป2,000 กว่าปี โลกนี้ร่มเย็นเรื่อยมา พระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
การสั่งสมบุญสร้างบารมีเป็นหน้าที่หลักของการมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะบุญอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราทุกคน และการทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน คือหลักประกันที่จะนำพาชีวิตของเราให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏมุ่งตรงสู่ที่สุดแห่งธรรม การสั่งสมบุญทุกบุญของเราจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด รวมถึงการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ด้วยการชักชวนมหาชนทั่วโลก มาร่วมกันสั่งสมบุญสร้างความดี ด้วยการจุดโคมมาฆประทีปในวันมาฆบูชาที่ผ่านมา ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญยิ่งของชาวพุทธ เพราะการจุดประทีปเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยดวงใจอันบริสุทธิ์ จะเป็นเสบียงบุญที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย
แสงสว่างจากดวงประทีป2 ล้านดวงที่ศรัทธาสาธุชนทั่วโลกจุดขึ้นพร้อมกันผ่านระบบซูม โดยมีศูนย์กลางพิธีอยู่ณพระมหาธรรมกายเจดีย์วัดพระธรรมกาย เปรียบประดุจแสงแห่งธรรมที่จะไปส่องประกายสว่างไสวกลางใจมหาชนทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น และเป็นเครื่องบ่งชี้ได้อย่างดีว่า พระพุทธศาสนาของเราจะยังคงปักหลักเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของสรรพสัตว์ไปสู่ความสุขที่แท้จริงตราบนานเท่านาน
หลวงพ่อท่านบอกว่า ลูกบุญอยู่เบื้องหลัง ความสุขความสำเร็จทั้งหมดในชีวิตนะบุญเป็นที่พึ่ง ชาวโลกก็หวังพึ่งบุญ การที่จะช่วยชาวโลกให้พ้นจากความทุกข์นั้นเป็นภารกิจของ พวกเราที่ลงมาเกิด เราจะช่วยชาวโลกพ้นทุกข์ได้เราก็ต้องมีบุญมากๆมีบารมีมากๆเราจึงต้องมาสั่งสมบุญบารมีกัน บารมีทั้ง10ทัศ เราสั่งสมบุญมากเข้าก็จะกลั่นตัวเป็นบารมี บารมีกลายเป็นรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด พอบุญบารมีเรามากเข้ามากเข้าเราก็จะช่วยสัตว์โลกได้ทั้งหมด นั่นคือเป็นมโนปณิธาน ที่พระเดชคุณหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายและหมู่คณะ ทำมาในทุกๆชาติ ผ่านมาแล้ว51ปี วันเวลาผ่านไปเร็วอย่างกับนกบิน เราจะสร้างบุญบารมีได้ก็เฉพาะในเมืองมนุษย์เท่านั้น นักสร้างบารมีจึงพยายาม ขอแค่ได้กายมนุษย์มาแล้วก็ขอให้เราได้มีเวลา ได้สั่งสมบุญบารมีเท่านั้นนี่แหละคือภารกิจที่สำคัญ ปีนี้งานมาฆบูชา เราจะได้มีโอกาสจุดประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อเติมบุญบารมีของพวกเรา เมื่อก่อนเรายังต้อง อาศัยคนมารวมกันเป็นจำนวนมากณที่นี้ครั้งนี้เราสามารถที่จะรวมคนได้เป็นหลักล้าน นะ2 ล้านคน2 ล้านซูม มาสั่งสมคุณงามความดีพร้อมๆกันในช่วงเวลาที่สว่างที่สุดเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ เป็นสัญลักษณ์แห่งความสว่างไสว ให้กับโลกใบนี้ คิดดูสิว่าบุญจะขนาดไหน ซูมมันเป็นความสื่อความหมายไปถึง ทุกคนในโลกอยู่แล้ว ว่าเรากำลังจะซูมใจของทุกคนให้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัยคือการที่ทำให้ ใจของทุกคน มาอยู่ใกล้กับแหล่งที่มีอานุภาพมากที่สุดคือมหาธรรมกายเจดีย์ผ่านปลายนิ้วของพวกเรา คือใจมันมีอานุภาพนะ ทีนี้ถ้าใจเราเนี่ย ใจเรานึกถึงพระอาทิตย์มันไปที่พระอาทิตย์เลย วันนั้นคน2 ล้านคนทั่วโลกเนี่ย พอ มองผ่านจอมือถือเนี่ยเห็นรูปมหาธรรมกายเจดีย์ที่สว่างไสว ใจของคนนับล้านคนจะถูกซูมมาพร้อมๆกัน มาผนึกเป็นใจดวงเดียวกัน คำว่ารวมใจเป็นหนึ่งเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริงในยุคของเรา กดซูมเข้ามาเนี่ย แค่นี้เองพอตาเขามองใจก็จะมาอยู่ที่มหาธรรมกายเจดีย์พร้อมๆกัน แล้ววันนั้นคิดดูสิมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่ นะเทวดาทุกชั้นฟ้าลงมาหมดเลยวันที่สว่างที่สุดเลย วันมาฆบูชาซึ่งเป็นวันที่สำคัญ วันที่พระองค์แสดงโอวาทปาติโมกข์คำสอนแห่งสันติภาพและคำสอนความรัก นะมีคำว่าอนุปวาโทการไม่ว่าร้าย กันการไม่ทำร้ายกันนั่นแหละโลกจึงจะยังความสุขสันติสุขขึ้นมาได้นะ
ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชา